ห้าหกเจ็ดแปดก็สำหรับเพลงลูกทุ่งอินดี้ในหมวดเพลงเร็วนะครับผมเลือกเป็นเพลงชาบูนะครับก็เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ กินข้าวผู้เดียวไปเที่ยวก็บ่มีหมู่คนมีผู้สาวบ่ฮู้บ่โสดคงบ่เข้าใจ มีสมาร์ทโฟนก็ใช้บ่คักผู้ใดบ่ได้ ราคาบ่แม่นขี้ลายเว้ามาแล้วนายจังแม่นมันเหงา ดำมือแห่งอูเฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่แห่งเล่นแห่งพ่อรูปคู่แห่งพ่อแห่งเหงากว่าเก่า สั่งบ่รู้โตนอคนบนฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไผนอสิคิดถึงเฮาจมแรงจมเศร้ายังมิดสิลี สุขหลังใส่จักบาทแน่นาละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามมาเทบอกทีสุขใจกันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่โทหากว่าเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ ว่าโอว่าโอละนอ แต่สั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกละเดีย ก็เพลงเร็วนะครับในหมวดลูกทุ่งอินดี้ผมเลือกเป็นเพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้าครับเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ มื้อนี้เฮียนคอยเพิ่นไปเปิดสายถอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเขียดจีนาแมงดาและกบน้อย มื้อนี้เฮียนคอยประมาณหกโมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมหินหินกินตำดังมีตำหมกหุงหมกฮวกและกุ้งห่างถอนให้ใจดังๆกำลังนั่งแม่คอยใส่ถึงอยากสิฮ้องอยากสิให้เพิ่นบอกให้คอยเฝ้าไปเอาหมกฮวกไปให้ป้าสากอนเบิ่งไปหอนเฮือนป้าเอิ้นหาป้ามากะหอนป้าเฮาบ่อยู่บ้าน ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปแน่เลยหอยเวนาหัวขากลับรถเสือกยางหัวและลงแกงหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึดฮึดฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหานหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปแน่เลยหอยเวลาหัว ขากลับรถเสือกยางหัวและลงแกงหัวรถกะเลยห่างเบิดแห้งหอบขึ้นฮึดฮึดฟ้าห้องหึมหึมฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ห้าหกเจ็ดแปดก็เพลงช้าในโหมดลูกทุ่งอินดี้นะครับก็ผมเลือกเป็นเพลงบักฮูขี้นะครับก็เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ เขาเคยคิดฮอดมึงบ่ เขาเคยโทรหามึงบ่ กินข้าวกับหยังสำบายดีบ่ เดือนหนึ่งเขาถามมึงสักเทื่อ เขามาวางมึงเข้าใจบ่มึงสิโทรไปหยังกะดอกะเดือ เขาบ่เคยโทรกลับจากเธอ ปานใดเนาะมึงจึงสิเข้าใจ บายเบิ่งเคียงเจ้าของแน่ ทบทวนอิหยังตัวยังที่กำลังเกิดในตอนนี้เขาเศร้าหักแต่โดนแล้วบักฮูขี้เขากำลังสิทิ่มมึงไป เขาบ่ได้บอกว่าเขาเศร้าหักเขารู้ตนศาสนามึงซื่อๆเขารอแค่ให้มึงเตรียมพร้อมรับมือเขาสิได้ไปแบบบ่ลำบากใจ มึงบ่ต้องเหนียวต้องรั้งสิเว้าอิหยังเขาก็บ่กลับคืนมาใหม่